เอาเลยครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราจะมาลงดันกันนะครับสำหรับดันที่เราจะลงนะครับก็จะเป็นในส่วนของดันแมลง Awake นั่นเองนะครับก็สำหรับในส่วนของดันนี้นะครับผมจะลงและได้อะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับก็จะเป็นดันเลเวล 155 นั่นเองนะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมด้วยนั่นเองนะครับจะเป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยละกันนะครับแล้วก็ใครนะฮะที่ชอบทำการเปิดบอร์ดทั้งวี่ทั้งวันนะครับหรือว่าอยากจะลงดัน auto เอาไว้นะครับก็สามารถที่จะใช้บริการ UG Phone ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์กันหน่อยละกันนะครับเพราะว่าผมจะลงดันในส่วนของ แมลง Awake นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะได้อะไรและผมจะต้องการอะไรนั่นเองนะครับไปดูกัน สำหรับในส่วนของการลงดันนะครับก็ผมจะลงดันที่มีชื่อว่าแมลง Awake นั่นเองนะครับมันจะ drop ในส่วนของคำว่า MAY นั่นเองครับหรือว่า May นั่นเองซึ่ง CABL เนี่ยผมได้จัดมาแล้วนะครับหรือว่าผมได้ทำการลงดันมาแล้วนั่นเองนะครับก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่นั่นแหละแต่ว่า MAY เนี่ยผมยังไม่ได้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะต้องลงดันแมลง Awake นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำการแลกของให้ดูด้วยว่าเราจะได้อะไรบ้างไหมในส่วนของ การได้รับรางวัลในกล่องนี้นะครับกับกล่อง Cabal May Block นั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับไปดูกันเลยกับการลงดันนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการ craft นะครับในส่วนของ dungeon มาแล้วนะครับก็มีทั้งหมดนะครับ76 รอบนะครับเดี๋ยวจะลงให้ครบ 80 นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันกับบรรยากาศนั่นเองครับแล้วก็ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันแล้วก็ในส่วนของคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นในส่วนของการแลกของนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลย เอาเลยครับหลังจากที่เราทำการลง dungeon ในส่วนของแมลง Awake นะครับไปหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการมาดูของกันนะครับว่าผมได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรม Cabal เมนะครับเดี๋ยวเรามาแลกกันว่าผมจะแลกได้เท่าไหร่นะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอไปสรุปที่เมือง Bloody Ice เลยแล้วกันนะครับไปดูกันเลย โอเคนะครับหลังจากที่ผมลงดันไปแล้วนะครับประมาณ77รอบนะครับประมาณ80อ่ะ77 78ประมาณนี้นะครับก็ได้ของรางวัลประมาณนี้เลยนะก็จะเป็นในส่วนของพวกชุดอะเคเดียมนะครับแล้วก็แบบของต่างๆที่มัน drop ไปนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับในส่วนของปัจจุบันก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลยก็คือย่อยทั้งหมดแหละนะครับในพวกเข็มโค้งเข็มขัดหรือว่าจะเป็นในส่วนของ accessory ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแหวนอะไรเงี้ยก็ขายหมดนะครับและรวมไปถึงในส่วนของนี้ด้วยนะครับหินนั่นเองนะครับก็หินคร่าวๆที่ผมได้มาน่าจะประมาณสัก180ถึง200กว่าๆนะครับสำหรับในส่วนของหินอัปเกรดคอไฮเอ็ดนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ก่อนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับที่เราได้มานะ ก็สำหรับผมแล้วการที่ลงทุนไปรวมไปถึงในส่วนของการลงทุน AZ ไปก็ ไม่ได้ คุ้มอะไรนะก็ยังเหมือนเดิมแหละก็คือขาดทุนเหมือนเดิมเพราะว่าปัจจุบันคือลงไปแล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืนมาทุกคน ก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้เรามาเปิดของกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ ดัน Awake นะครับ3อันเนี่ยเห็นไหมก็ได้ในส่วนของหินนะหินก็มีราคาไม่ได้แพงอ่ะ แล้วก็ แยกไอเทมนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็กดแยกไปเลยครับรวมไปถึงในส่วนของพวก accessory ด้วยนะมันก็ ไม่ได้ใช้งานอะไรแล้วทุกคน นะครับนี่ตามนี้นอกจากการที่เพื่อนๆมาลงดันเก็บยศนั่นแหละนะครับ100 ครั้ง 1,000 ครั้ง500 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จะได้ประมาณนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาแลกในส่วนของ Cabal เมกันหน่อยแล้วกันนะอย่างแรกนะครับก็กดเข้ามาที่ตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับหากิจกรรมที่เราจะทำการแลกนะครับนี่เลย Cabal เมเห็นไหม ซึ่งกดไปที่อันแรกเลยเห็นไหมอันนี้คือในส่วนของ การที่เราจะแลกได้นะครับ1ครั้งนั่นเองนะครับก็ประกอบไปด้วยตัวอักษรนะครับ Cabal เมนั่นเองนะครับหมดเวลาวันที่22นะครับอีก2วันเนาะก็อย่าลืมมาทำภารกิจลงดงลงดันกันด้วยนะเพื่อหาตัวอักษรนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอหน้าเกม Cabal Infinite Combo กับผมนะเซกนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับบอกเลยว่าไม่ได้อะไรเลยนะ70กว่ารอบนั่นเองนะครับไปเลยครับสวัสดีครับ
เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stera Go Plus